สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาแม่อ้อยสิพามาเบิ่งคอกไก่ค่ะ มื้อนี้แม่อ้อยเอาหัวอาหารมาส่งบ้านซำแฮด ลูกค้าบ้านซำแฮดเพิ่นสั่งหัวอาหารไก่ ไก่น้อยกับหัวอาหารไก่ไข่ค่ะ มาเบิ่งค่ะ นี่ อันนี้สิเป็นไก่น้อยที่เพิ่นเพิ่งเอาลงใหม่ค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นเอาลง 100 กว่าโตค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ไก่เพิ่น อันนี้สิเป็นไก่น้อยที่เอาลงใหม่จ้า ไก่น้อยที่เอาลงใหม่เพิ่นว่าตายประมาณ 10 กว่าโตแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่เคยเอาลงจักเทื่อค่ะ เพิ่นว่าลองเอาลงเบิ่งเทื่อแรกค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ อันนี้คอกไก่เพิ่น ลูกค้าบ้านซำแฮดจ้า อันนี้ของลูกค้าบ้านซำแฮด เอาหัวอาหารมาส่งเพิ่นก็เลยขออนุญาตเพิ่นถ่ายเบิ่งให้ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งค่ะ อันนี้คอกไก่น้อย อันนี้คอกไก่น้อย อันนี้คอกไก่น้อยเพิ่น เพิ่นกำลังเลี้ยงได้บ่ทันโดนค่ะพี่น้อง มาบัดทีนี้ บัดทีนี้แม่อ้อยสิพามาเบิ่งคอกไก่ใหญ่ค่ะ ที่ไก่ไข่แล้วเนาะค่ะเนาะ ที่ไก่ไข่แล้ว ว่าสิเป็นจั่งใด แม่อ้อยก็บ่เคยมาจักเทื่อค่ะ มื้อนี้ได้โอกาสมาส่งหัวอาหารกับป๋าเก่ง ก็เลยขออนุญาตเพิ่นมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ จ้า เพิ่นสิเอาไว้ห่างกันเด้อค่ะ ไก่น้อยเพิ่นกับไก่ใหญ่ เพิ่นสิเอาไว้คนละหม่องค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะว่าสิเป็นจั่งใด พู้นคอกไก่เพิ่นอยู่พู้นค่ะ อยู่อันกอไผ่พู้นเพิ่นว่า บอกย่างมาเบิ่ง ก็เลยย่างมาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ไก่เพิ่นบ่แม่นสิ 30-40 โตพู้นติค่ะพี่น้อง อันนี้ไข่แล้วเด้อค่ะ อันนี้ไข่แล้ว เพิ่นเลี้ยงไว้เทิงกินเทิงขายจ้า คันหลายก็ขาย ขายพร้อมกินพร้อมจ้าพี่น้องค่ะ เบิ่งค่ะไก่เพิ่น หัวอาหารเพิ่นหมดแล้วค่ะ เพิ่นกำลังโทรสั่งก็เลยเอามาส่งเพิ่น ก็เลยได้โอกาสมาพาพี่น้องมาชมคอกไก่เพิ่นนำค่ะ ไก่ไข่ ก็สิประมาณนี้ค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ค่ำแล้ว ให้มาตินขายของอยู่ผู้เดียว สวัสดีค่ะ